สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครัวพารวย สวัสดี FC ทางช่องด้วยค่ะ มือนี่มือสัตว์มันดี แม่ครัวมาตามแนวทางของ อกมล หรือว่าเซียนกมลเนาะค่ะ อาจารย์กมลเนาะค่ะ งวดที่แล้ว เพิ่นให้ซุยมากค่ะ เอา เป็นสคริปต์แรกของงวดที่แล้วเนาะค่ะงวดนี้เป็นสคริปต์ที่สอง เออ มี FC คอมเมนต์มาว่า แม่ครัวไปตาม อาอาจารย์กระมลให้แน่ เอาเกือบแตกสามตัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ งวดที่แล้ว อาจารย์กมลเนาะค่ะ เพิ่นให้ ตัวเน้นเก้าเจ็ดเก้า ตัวร่องคือ เจ็ดเก้าเจ็ด ละกะ ตัวร่องอีกตัวหนึ่งคือแปดเจ็ดเก้าเพิ่นให้เล่นล่างบนเนาะค่ะ บนล่างบนบนบน ล่างเพิ่นให้สี่สี่มาเป็น บนเก้ามาเป็นล่างเนาะค่ะ เอาอาจารย์กะม่นถือว่าให้สุยมากเนาะค่ะ เกือบแตกสามตัว งวดวันที่สามสิบงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เอางวดนี้แม่ครัวจะมาตาม วันที่สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด มาจานมาตามอาจารย์กมลต่อเนาะค่ะว่า เพิ่นสีมีแนวทาง อ่ะเด็ดๆไปฝากเฮาแบบใด ไปคุยกันน้ำเพิ่นเนาะค่ะว่า อาจารย์กมล จะวิ่งตัวไหนจะเดินตัวไหนจะเข้าหรือไม่งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเอาไปคุยกับอาจารย์น้ำกันเนาะค่ะ ว่าไม่สิ
บ่นั่นแหม
อ๋ออ๋อ
แม่ครัว
แม่ครัวดังไกลเนาะเลย
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอ่าครับมื้อนี้เป็นสวัสดีปีใหม่เด้อครับเด้อ
เอา
FC ทุกคน อ่าวางหันงวดวางหันเนาะผมว่าอืม
เอา โซ่สถิติเก่าเลยค่ะ
อืม
พลาดไปเนาะค่ะเนาะ
บ่บ่ได้เขียนลงแม่
ครับพลาดไปจักหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าผมก็ได้เว่าไว้ว่าขึ้นแนเด้อขึ้นจักตูแน่ว่าท่านแปดเก้าผมมาอยู่อืมติดไหม
แมน แมน ขึ้นลงในเด้อเพิ่นก็ได้เว้าอยู่เด้
เออขึ้นลงก็บอกอยู่แต่ว่า FC เฮาก็ลืมคือว่า
ค่ะ แมน
เนาะสถิติเก่าเฮากันนี่แหละครับเบิ่งเอา
ค่ะ สถิติเก่า
แม่นอยู่ครับ
เอาตัวนี้ครับนี่
บอกขึ้นแต้มเนาะ
อืมผมให้ว่าขึ้นแต้มนี่
เพิ่นบอกขึ้นแต้มลงแต้มอยู่ค่ะ
บอกขึ้นแต้มนั่นก็นั่นเลยครับตัววงกลมมันเก้า
นะ ครับ ครับ
แมน
เจ็ดเจ็ดเก้านี่
ครับ ขึ้นไปแน่ลงไปแน่ผมบอกไว้อยู่ แต่ว่า FC เพิ่นก็คือสิลืมคือว่า
แมนค่ะ
เอาแต่ว่างวดนี้เด้อครับเลขมันมานี่มันสิมาสีกับเก่าคือเก่าเด้
ลงมาสี่
ครับสีกับเก่ามา
อ่ะพ่อ
โอ้วิ่งนี่วิ่งนี่ให้วิ่งสี่กับเก้า
แห้งเลยครับ มามึงสีกับเก่าครับ
พ่อเขียนลงเลยเลยค่ะลายมือพ่อนี่เขียนลงนี่เลย
สี่กับเก้าสี่กับเก้าบนหรือล่างครับนี่
ทั้งบนล่างครับพ้นจันเปลี่ยนแบบนี้
โอ้โอ้เป็นบนล่างเนาะครับเนาะ
ครับบนล่างเลยครับ
สี่กับเก้านี่เป็นบนล่าง
ครับบนล่าง ตัวช่วงยังห้อยติดไว้
เขียนเลยพ่อลายมือพ่อเขียนใส่นี้เลยค่ะ งวดที่แล้วเฮาพลาดไปหน่อยนึงนะพ่อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดโอ้ยบ่เป็นหยังสู้ๆกันไหมเฮา
ครับพลาดไปนึง แต่ว่าผมว่า เอฟ ซี เพิ่นสิเฮ็ดบ่น้อว่าซั่นคิดอยู่เด้ เพิ่นเจียวไปบ่น้อ
เอาหัวนี่ เฮาเฮาแบบเอาเอาแบบจ๊ะจ๊ะเลยปีใหม่แล้ว
ครับ
ปีหกสิบเจ็ดแล้วค่ะ
หกเจ็ดแล้วเนาะพี่น้อง
แมนค่ะ เอาเด้อค่ะ เบิ่งอาจารย์เพิ่นกำลังเขียนให้อยู่ เพิ่นกำลังเขียนสูตรหรือว่าเขียนแนวทางให้ เอฟ ซี อยู่เนาะค่ะ อาจารย์กมลคนดังเนาะค่ะ
โอ้บรรบรรยากาศวิวดีเนาะ
ครับเมื่อนี้บรรยากาศเวดีบ่เอาหันเลยมาอยู่นี่
ครับ
งวดงวดที่แล้วอาจารย์ได้บ่ค่ะอาจารย์ขึ้นลงบ่ค่ะ
ขึ้นลงครับงวดที่แล้วผมบอกให้ขึ้นให้ลงไว้อยู่
แต่แต่ว่าอาจารย์ได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
ผมบ่เอาเด้คนผมเฮ็ดผมบ่เอา
โอ้ โอ้
โอ้โอเฮ็ด
เฮ็ดให้เอฟ
ครับ
ซี ซื่อๆตัวนี้
ครับบ่เอาครับ
อ่า เฮ็ดเฮ็ดแบบเอาอาส่งเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ
ครับผม ถาม
เลขหาม อันคืองวดที่แล้วก็เว้าคือเนาะ
เลย ครับแต่ว่าผมบางงวดนี่มันมาเบิ่นเด้
ว่าเลขที่มาเบิ้น
ฮะ
เพิ่นเว้า
ย่านเป็นหาหาสี่สี่หกหก
อืม
งวดนี้
ครับเลข
อือ
งวดที่แล้วเพิ่นเว้าเลยเต็ม
งวดที่แล้วเพิ่นก็เว้าเบิ่นหามอยู่ดิ
อ่าเบิ้นหาม
ครับเบิ่นหามอยู่
งวดนี้ก็อีกบ่ค่ะอาจารย์
ครับอีก อืม
แสดงว่าเซียนคำนวณนี่สิรู้ว่ามามาเบิ่นมาหามเนาะค่ะ
ครับผม มันสิมีเลขอยู่สี่สี่คู่ ที่หอกกลับกันอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
แต่เที่ยวนี่ผมให้สองตัวเด้อครับเด้อ อ่าแต่ว่าอีกรอๆจักหน่อยอีกจักประมาณวัน วันที่สิบสี่สิบห้าจังใดผมก็สิคัดเคลื่อน
คือถือว่าโค้งสุดท้าย
ครับ
โอ้มีโค้งสุดท้ายอีก
ผม ครับมีโค้งสุดท้ายสามตัวห้อง
ค่ะเอารับก็ได้ค่ะรับโลดค่ะ
โอ้สองตัวต้องรอโค้งสามตัวต้องรอโค้งสุดท้าย
ฮัลโหล
อ่ะพี่น้องรอแป๊บหนึ่งเด้อ ไม่นานเกินรอ งวดนี้ งวดนี้สิมาเบิ่นมาหาอีกบ่ครับนี่
ครับเลขเบิ้ลรางวัลนี้ครับ
โอ้ คืองวดที่แล้วก็ว่าเลขต้องมาเบิ่นมาหามเนาะงวดที่แล้วเนาะงวดงวดนี้ก็ยังสิมีมาอีก
ครับต้องเบิ้ลมา นี่มาอีกครับ เลขคน
โอ้เลขเบิ่นเลขหามงวดนี้ก็สิมีมาอีกได้อพี่น้องเด้อ
ครับ แต่ว่าพี่น้อง เด่นสี่กับเก้าเด้อ
ครับ
สี่กับเก้านี่ซื้อยังให้ติดไว้ แต่อาจารย์ก็สิเฮ็ดไว้ให้จังสี่จังสี่ละเนี่ย
โอ้ ถ้าวิ่งก็วิ่งซีเก่าเนาะครับเนาะ
ครับสี่กับเก้า
ขั้นใดเลขดีเลขเด็ดมากเอามาใส่ซีเก่าเนาะครับ
ครับสี่กับเก้า
อืม
เอามันเบิ่งแค่นี้แหละ เบิ่นคือตัวนี้ งวดนี้นะครับเด้อพี่น้องเบิ่งเอาครับในงวดนี้
โอ้ขั้น
ครับ เบิ่งเอานี่แหละครับ
โอ้ขั้นเบิ้ลกับเบิ้ลห้าห้าหกหก
ครับแค่นี้ครับเบิ่น
โอ้ โอ้ขั้นเป็นเลขเบิ้ลมาอันนี้
ครับเลขเบิ่นมา
บนล่างนะครับเนาะ
ครับบนล่างแต่ว่าตัว
บนล่าง
ตัวนี้เขาซื้อเขาว่าตัว C นี่ตัว C ตัวที่ C เดี๋ยว มันตัวตัวเก่ามันไทย C ตัวแดง C ห้าสี่สี่เนาะ เลขสามตัว อืม นี่เลขเก่าครับนี่ตัวเก่า นี่ผมบอกเมื่อกี้นี่
ค่ะ
เลขเป่างวดที่แล้ว
มางวดที่ผ่านมานี่แหละครับนี่
ค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่ถ้าเราเล่นก็คือเบิ้ลตัวสองตัวนี้ นี่ตัวที่บงวงไว้นี่ตัวเก่าครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ตัวเก่านี่ว่าเราซื้ออย่างคือว่าติดติดเก่าไว้ติดสีไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ
ตัววงกลมมันยังครับตัวเน้นบ่ครับมัน
ครับตัวนี้ครับ
โอ้
ตัวนี้
ตัวเน้นคือตัววงกลมหกเจ็ดแล้วก็เก้า
นี่ครับ ครับตัวนี้วงกลม
ตัว
ห้า
นี่แหละครับตัวนี้
ตัวใต้ไหมครับอัน
ตัวเจ็ดเก้านี่ โอ้เจ็ดแปดนี่
ตัวเจ็ดแปดตัวร่องมันครับนี่ตัวร่องผมจะบอกเขียนตัวร่องไว้
อ๋อลองอ๋อพอพอพอเขียนล่องไว้
ก็บ่ครับผมสิถามเลข
ครับเขียนตัวร่อง
โอ้ฮ่าฮ่า
เจ็ดให้เลข เลขเจ็ดให้เลขหนึ่งครับมัน
นี่บ่
บ่อันหกเจ็ดเจ็ดหกกันไหม
เลข
หลังหลังหาหกไหมครับ
หลังหาหกบ่
เลขยังครับมัน
เจ็ดหก
เจ็ดหกครับเจ็ดหก
โอ้เลขเจ็ดบ่
ครับเดี๋ยว อ่า เอฟ ซี เบิ่งเอาแล้วครับ
ครับ
ล่าง
มี
บนล่างไว้เด้อ
อ๋อ ค่ะ
เอาไว้วันที่สิบสิบสี่กับสิบห้า
หนึ่ง ห้าหก
เดี๋ยวผมสิโทรไปหา
ค่ะ
เอฟ ซี ให้ เลขสามตัว
โทรโทรไปหา YouTube
ครับพวกยูทูบ
โทรไปหาแม่ครัวกับพ่อเพชรค่ะค่ะ
แม่ครัว พอเพชรครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
แม่ครัวกับพอเพชรเพิ่นสิให้ความตอบเมื่อวันที่สิบห้า
ครับวันที่สิบห้า
ค่ะ
แต่ว่าผมสิปล่อยสิบสี่เนี่ยมันยันมันบ่
ค่ะ
บ่ทันแต่นี่ผมก็คิดว่าเลขนี่อาจสิเขาอีกคือเขาเป็นติดของเขา
อืม
ค่ะ
โอ้
แต่ในกติดของเขาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยังมันมันยังมัน
ครับ
มั่นใจเนาะค่ะ
มั่นใจว่ากี่เขา
ครับ
ค่ะ เอา
ติดของเขาแน่นอน
ค่ะ เอา
นี่
ขอบบุญขอบคุณนะคะ
ครับ งวดวังหันพลาดเนาะพี่น้องเนาะผมบอกเอฟ
ค่ะ
ซี เพิ่นไปว่านั่น จังไดก็จะลืมเด้อขึ้นไว้แน่ลงไว้แน่
แมนค่ะแมนแมน
แต่เพิ่นบ่ขึ้นบ่ลงให้ผม
ครับ
<laughs> อันอันตรงก็คือตรงรถที่ไล่มือไหมค่ะ
ครับ ครับ แต่ว่าผู้เขาจะได้ขึ้นลงบ้านแป้นก็ได้หลายอยู่นะ
แม่นค่ะโอ้ค่ะ
อืม
ผมไปเมื่อนั้นผมไปจานว่าตัวได้งวดนี่ผมก็มีเท่านี้แหละ
ค่ะ
ให้ซื้อเจ้าขึ้นลงวันนี้เด้อนะ
โอ้ผู้เข้าเจ้าเคยตามเนาะ
ครับเพื่อตาม
เข้าเจ้าเข้าเจ้าหูจักว่าขึ้นลงเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เอาแม่ครัวก็เป็นสคริปต์แรกงวดที่ผ่านเนี่ยมาเนาะค่ะ
ครับ
เอานี่เป็นสคริปต์ที่สองเอา
ครับที่สองเอา
ขอบบุญขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบขอบคุณ
ครับ
ครับ
ที่ให้แนวทางอ่า
ขอบคุณครับผม
ครับผม
อ่าแม่ครัวทางช่องหรือว่าพอเพจผ้ารวยเนาะค่ะ
ขอเพชรพารวย
ค่ะ
ในครัวทางช่องเฮาอย่าติดตามเพื่อนนะครับ
ค่ะ
อันไหนก็ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันที่สิบสี่ผมอาจสิปล่อยก่อนอยู่ดอกเพราะว่าสิบหาสมุกมันสิจ่ออาจพี่น้องอาจสิหาซื้อบ่ได้
ค่ะ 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 เอาขอบคุณขอบคุณนะคะค่ะ
ครับผม
ขอให้โชคดีใช้ปีใหม่นะคะเด้อปีหกเจ็ดค่ะ
ครับทุกผู้ทุกคนครับ
ค่ะ พี่น้อง FC เอาออกกมลชัย หรือว่าอาจารย์กมลชัยเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่นเด่นมา เก้ากับสี่บ่พ่อ
ครับ
เลขวิ่ง
เลขวิ่งเก้ากับสี่นะครับเด้อวิ่ง
เอาอาจารย์กมลเพิ่นก็ให้มาวิ่งเก้ากับสี่บนล่างเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นจับคู่มีห้าหกเจ็ดหก อ่าหกเจ็ด
มากเล่นเป่ากับหกหาหาแค่นั้นครับ
เจ็ดแปด แล้วก็ ห้าห้าหกหกเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าค่ะวิ่งเก้ากับสี่พ่อเป็นหยังคือจับหกคือจับเจ็ด กะบ่เข้าใจเพิ่นคือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นจับมีเก้าคือมีหกเจ็ดแล้วก็เก้าห้า
ตัววงทางไต
ค่ะ ตัววงของใดที่สี่เก้าเนาะค่ะ ตัวร่องคือเจ็ดแปดอาจารย์กมลเพิ่นไหมาเนาะค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ งวดที่แล้วเกือบแตกเนาะค่ะ เพิ่นให้เก้างวดนี้ เอาแคปซี่ ค่ะ เอาพอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ